Everything sucks. Just kidding. Everything is better than it used to be. I didn't write a song about my ex.
สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่ติดตามผลงานผมมานะครับ วันนี้ผมจะมาให้ท่านได้ชมเครื่อง LS6 4060 Ruida RD Work นะครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการทำตัวพวงกุญแจนะครับ แกะสลักพร้อมตัด และการแกะสลักลงบนหนัง เดี๋ยวเราจะมาชมกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว RD Work ซึ่งเราสามารถเก็บไฟล์งานที่เราทำแล้วใน USB แล้วก็มาเสียบที่นี่นะครับ แล้วก็สามารถเลือกไฟล์งานไว้อยู่ในเครื่องได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับไฟล์งานเราจะอยู่ในนี้แล้วนะครับ ตัวอันนี้เดี๋ยวเราจะเลือกไฟล์งานที่เราต้องการนะครับ ผมจะเลือกตัวแรกนะครับเป็นคีย์ นี้เดี๋ยวเราพร้อมจะทำงานแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้จะสะดวกในการ ที่เราจะไม่ต้องมาต้อง connect กับตัวคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งตัวนี้บางทีเนี่ยเราอาจจะมีเรื่องของกลิ่นเรื่องของไม่สะดวกในสถานที่เราก็สามารถยกย้ายนี้ออกไป อันนี้เรายังไม่ได้เปิดพัดลมดูดอากาศนะครับไม่มีตัวนี้เราสามารถเปิดได้ ตัวนี้เราก็จะมีพัดลมดูดอากาศนะครับ ถ้าตัวนี้เรามีพัดลมดูดอากาศนะครับจะสังเกตปุ๊บควันก็จะโดนดูดออกไปจากทางด้านหลังได้เลยนะครับ แต่ว่าเสียงจะดังสักนิดนึงตอนนี้เดี๋ยวเป็นการสาธิตผมขอปิดพัดลมก่อนนะครับ นะฮะตอนนี้คือเราตัดเสร็จนะครับ แล้วก็จะ ตัดเรียบร้อยเลยนะครับ หลังจากที่เราแกะสลักแล้ว ซึ่งงานประเภทนี้นะครับ ตัว M2 ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ อยู่ที่คำสั่งนะครับ บางอย่างมันก็ใกล้เคียงกัน คงไม่ได้ยากนะครับ ตัวนี้การทำงานค่อนข้างจะง่าย เพียงแค่นี้นะครับ เราก็ได้ชิ้นงานออกมาสวยๆแล้วนะ เรียบร้อยนะครับ กระดาษนี้ผมยังไม่ได้แกะเพื่อได้ให้เห็นนะครับ นี่เราแกะทะลุเลย เดี๋ยวให้ลองดูอีกสักหนึ่งชิ้นนะครับ นี่จะเลือกไฟล์งานอีกสักชิ้นหนึ่ง นะครับ เราเลือกอีกไฟล์งานหนึ่งกันนะครับ จะเห็นว่าการทำงานในตัว Ruida ก็มีข้อดีในส่วนของการที่เราไม่ต้อง connect กับคอมพิวเตอร์นะครับ และการควบคุมกำลังไฟเราใช้เป็นซอฟต์แวร์ในการคุมของเรื่องกำลังไฟ แต่ถ้าเป็นตัวของ M2 เราจะคุม power นะครับด้วยระบบ manual ที่เราคุมเอง นะครับอันนี้เราก็สามารถทำเป็นพวงกุญแจได้หมดอันนี้ก็เป็นลักษณะการทำพวงกุญแจ เดี๋ยวเราจะมาลองยิงหนังบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมายิงหนังบ้างนะครับเราก็จะมาเลือกไฟล์งานเหมือนเดิม อันนี้เราเลือกเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถสั่งได้เลยนะครับ ตัวนี้เราอยู่ที่เราปรับ ตัว ไฟได้นะครับ จะเรายาวลึกยาวหนายาวบางอยู่ ที่เราสามารถสั่งได้นะครับ เดี๋ยวดูถ้าเราเปิดตัวดูดควันแล้วเนี่ยควันจะไหลตามท่อไปเลยนะครับ อันนี้แหละครับงานก็จะสวยๆจาก Screener นะครับ ถ้าสนใจก็แวะมาชมหรือทดสอบเครื่องกันได้นะครับยาวลึกยาวหนายาวบางอยู่ที่เราปล่อยไฟนะครับ รูปร่างของเครื่อง Screener สวยงามนะครับ สีสันเราสามารถเปิดได้แทบทุกจุด ตอนนี้ความสูงได้ถึง 25 เซนนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ
Everything sucks. Just kidding. Everything is better than it used to be.